นำเสนอโดย แมนซิตี้แฟนไทยแลนด์ ไมเคิล โอเว่นเปรียบเทียบกองหน้าในพรีเมียร์ลีกกับซุปตาร์แมนซิตี้ ไมเคิล โอเว่นอดีตนักเตะทีมชาติอังกฤษเปรียบเทียบฟอร์มการเล่นของอิวาน โทนี่กองหน้าคนใหม่ของทีมชาติอังกฤษกับเออร์ลิง ฮาแลนด์ซูเปอร์สตาร์แมนเชสเตอร์ซิตี้ โทนี่เริ่มต้นฤดูกาลได้อย่างยอดเยี่ยมด้วยการยิงไป ห้า ประตูจาก เจ็ด เกมในศึกพรีเมียร์ลีกของฤดูกาลนี้ฟอร์มที่น่าตกใจของเขาทำให้ถูกเรียกตัวติดทีมชาติอังกฤษเป็นครั้งแรกทำให้เขาถูกเรียกตัวเข้าร่วมทีมชาติอังกฤษซึ่งอังกฤษจะเจอกับอิตาลีและเยอรมัน ความแข็งแกร่งและความสามารถทางกายภาพของกองหน้าเบรนท์ฟอร์ดสร้างความประทับใจให้กับโอเว่นเป็นพิเศษซึ่งทำให้เขาต้องนำไปเปรียบเทียบกับนักเตะหมายเลขเก้าคนใหม่ของแมนเชสเตอร์ซิตี้ อดีตกองหน้าทีมชาติอังกฤษและลิเวอร์พูลบอกกับโปรดักชั่นพรีเมียร์ลีกว่ากองหน้าตัวใหญ่เราเห็นเขาชี้นิ้วขึ้นไปบนฟ้าเวลาที่เขายิงได้และนั่นเป็นเป้าหมายของเขาคุณเห็นสิ่งที่เขาชอบในการทำประตูของฮาแลนด์และโทนี่ และมันไม่ใช่แค่นั้นพวกเขากำลังวิ่งอยู่ข้างหน้าพวกเขากำลังแสดงฝีเท้าให้เราเห็นและพวกเขาและพวกเขากำลังแสดงความเป็นกองหน้าที่ยิงประตูได้ทุกประเภทอีกอย่างที่ผมชอบเกี่ยวกับโทนี่และฮาแลนด์ก็ทำเช่นกัน ถ้าคุณเข้าใจด้านที่ผิดของโทนี่ในฐานะกองหลังคุณก็กลับไปไม่ได้แล้วเขาแข็งแกร่งเกินไปรั้งคุณไว้แล้วยิงออกไปคุณเพียงอยากสกัดเขาไว้ประตูจากการฟรีคิกของเขาในนัดที่เจอกับลีดมันไม่น่าเชื่อเลยว่าสำหรับผู้ชายคนนี้มันเป็นประตูที่น่าทึ่งมาก นี่ก็เป็นการแสดงความคิดเห็นของอดีตกองหน้าทีมชาติอังกฤษล่างเล็กไมเคิล โอเว่นถึงรุ่นน้องร่วมทีมชาติอย่างอิวาน โทนี่และกองหน้าสุดฮอตของเราเหล่าเรือใบสีฟ้า แฟนๆล่ะมีความคิดเห็นอย่างไรกับความคิดเห็นของไมเคิล โอเว่นคอมเมนต์บอกกันได้ที่ใต้คลิปนี้ ขอบคุณสำหรับการติดตามหากคุณชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดทุกข่าวสารของแมนซิตี้ หากคุณคือสายเลือดแมนซิตี้ เราคือพวกเดียวกัน